มึงมีเวลาไปซื้อชาแดกเลยเหรอ
ฮะ นี่กาแฟ
อ๋อกาแฟพูดผิด มึน เดินตากแดดมา ไอ้เหี้ยโคตรร้อนเลย
ทำไมลาเต้มันไม่ย่อยเลย ทำไมตอนที่กูกิน
มันต้องชิโนะอร่อย กาแฟเหมือนกันเนี่ย
เราไปหาอนิเมะกัน
โอ้กูซื้อมาแล้วแต่เหลือ No Game No Life เล่ม7แล้วก็ บินกูอยู่ไหนวะบินกูอยู่นี่ นี่
ชิปโอ้โอ้ไม่ชิป
ชิปพี่อะไรล่ะ
ตอนแรกกูนึกกูรู้ลืมเนี่ย กูเอาไอ้ใบนี้
นี่กูซื้อนี่มาด้วย นี่กูซื้อนี่มาด้วยอะไรวะ ปกลักพิมพ์แล้วก็อันนั้นเบสแดนเล่ม4
ไหนก็ขอส่องหน่อยดิ
นี่ด้านในนี้กูเก็บสิ่งของเอาไว้ด้วย การ์ดพวกนั้นไง
หัว
กูไม่ใช่ กูเก็บการ์ดเอาไว้เว้ยแต่ว่า เคาน์เตอร์เขามึนอ่ะ กูบอกว่าเอาอย่างละ2เขาให้มาอย่างละ3แล้วก็ไม่ให้น้องอะไรนะ อิซุนะปะจำไม่ได้แล้ว
มันคือนะ
เอ
ผมม่วง
อผมเมืองอ่ะเขาไม่ให้กูอ่ะ เศร้าอ่ะ คือเศร้าอ่ะ
วันนี้กูเอามา นิดเดียวเอง
เอามาเท่าไหร่
2,000
เออ
น่าจะพอ
เมื่อวานกูก็เอามา2,000เอ้ยไม่ใช่เมื่อวานก่อน
กูต้องไปเซนชูก่อนเพราะว่าไอ้เชี่ยชาลีมันฝากซื้ออยู่เล่มหนึ่ง
ซื้ออะไรอ่ะ
มันไปบวชมันจะฝากกูซื้อเลยเฮียนี่มันไม่เข้าถึงรถมาทำนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
กิเลสยังอยู่
กิเลสยังอยู่
วาดที่รักการวาด
เฮ้ยนั่นมันตัวในตึงหนืด
จากซีรีส์
ถ้ามันโทรรู้
Idol Secret
เออ
กิเลสยังอยู่
กิเลสยังอยู่
น้องๆ
ไอ้ชาลี
นั่นเอง
วาดพร้อมกับรับของ
นี่กูนัดกับ 3BB ไว้ตอน
ที่วาดสดๆ
บ่าย 3ด้วยนะ
พร้อมแจกลายเซ็นกับพี่ๆกันได้ค่ะในช่วงเวลา
กิจกรรมมันรัดตัวทำไมวันเสาร์มันกิจกรรมรัดตัว
โปรโมชั่นสุดพิเศษ
ขณะที่กูต้องมีไหว้ไหว้ไหว้
นี่กูจำได้กว่ากูจะหาลักพิมพ์เจอแม่งหาอย่างยากเลย
ไม่เห็นจะยากเลย
กูเดินไปตรงนู้นแล้วก็เดินวนอีกรอบ
แม็กเลยหายากสุด
อันนี้แม็กง่ายอยู่ข้างๆ ASTV เลยไอ้เหี้ย
อื่นๆในราคาพิเศษ
ผมว่าครั้งที่แล้วอ่ะ
แถมอีกมากมาย
นั่ง
ครั้งที่แล้วเขาก็อยู่ที่เดิมไม่ใช่เหรอ
กันได้ค่ะ
ใช่ไงก็ถึงบอกว่า
ที่เดิม กูไปดูของปีที่แล้ว เฮ้ยมึงเห็นอะไรข้างๆไหมอ่ะนางเอกของมึงอ่ะ
เห็นสีเหลืองๆนี่รู้เลยนี่ขนาดนั่งเล่น
อ้าว ขาดไม่ได้ สีแดงไม่ใช่เหรอ
มันก็น่าเออใช่แดงๆเนี่ยไอ้ใช่ชาลีฝากซื้อเล่มนี้
รวบรวมดีไซน์โทนสีขาวที่มีความงามเป็นอมตะ
ไหน
ที่เข้ากันได้กับชุดย้อมไฟ
หาเล่นชูอ่ะ
เออกูซื้อมาแล้วเล่มเนี้ย
ได้แล้วค่ะที่บูธ Junior
ของชาลีมันฝากซื้ออยู่
ไออะไรนะคงจะดีถ้ามีน้องสาวสักคน
Association เค 5 โซน E4 ค่ะ
กูอยากรู้จังเลยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง
ไม่รู้
ตามที่กูคาดไว้เลย
พบกับหนังสือติวเข้มโอเน็ตคณิตศาสตร์
ไปหาอนิแม็กก่อนนะเว้ย ต้องซื้ออนิแม็กอย่างแรกก่อนไม่งั้นเดี๋ยว
พร้อมเคล็ดลับในการคิดโจทย์ไว้ให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมก่อนทำ
อ้าว แล้วมึงเดินมาเซ็นชูทำไม
ก็กูแค่มึงพาไปไงเอากราฟ
ข้อสอบโอเน็ตจริง พบกันได้แล้วค่ะที่บูธ Expernet L64 โซน Plenary Hall ค่ะ
เอ้าไอ้ขวานผ่าซาก เซนชูกับลักพิมพ์อยู่ตรงนู้น
ไหนไหนมันก็ไหนไหนช่างเหอะอนิแม็ก
<laughs> มึน มึน
เหมือนกูเมา
เหมือนมึงอ่ะ
ขอเชิญพบกับผลงานแปลเล่มใหม่ของ
ไป
แดนอร่ามแสงทอง
เมื่อวานนี้เว้ยเอ้ยวันนั้นเว้ยที่กูมา
นักเขียนรางวัลซีไรต์เรื่องฝันสีดำพร้อมบรรณาการแปลจาก
กูไปซื้อลักพิมพ์เว้ยซื้อไป 1,100 แม่งอยู่ดีๆมีคนมาแตะหลังกูเว้ยแล้วก็บอกว่า
การเมืองมาเลเซีย บางเป๊ะ
เนาะเอ้ยพี่รวมบินกันไหม
ที่โสม
ทั้งที่เขาตัวสูงกว่ากูเว้ย
มาพา
<laughs>
เขาเรียกว่ามีมารยาท
ชนเวทีตลาดโซนเม
โคตรมีมารยาทอ่ะ เขาแตะหลังกูเว้ยแล้วก็บอกว่า
ที่ครับ
พี่รวมบินกันไหม เออแล้วกูก็รวมบินกับเขาสุดท้ายได้
วันนี้ตั้งแต่เวลา
ไอ้ที่แขวนมาอันหนึ่งเว้ย
14 นาฬิกา
กูก็เลยให้เขาไป
6 นาฬิกา
เอ๊ะคนดีอ่ะ
ร้านนายอินขอเชิญนักอ่านพบกับ
เพราะกูได้แฟ้มกับไอ้นี่ ที่คั่นหนังสือ
ซื้อองกอร์มาอ่านแล้วก่อน
การพัฒนาตนเอง
อังกอ
เห็น
ผลงานของอาจารย์ปริญญาดับกุล
เห็นมังงะมันน่าอ่านดีว่ะอ่านมังงะ
อังกอร์ที่มันเป็นเสือใช่ไหม
งานก็ได้ใครๆก็รัก
นี่มันคนละอันกอร์
มือหนึ่งของ
พี่ครับคือมาตรงนี้ 11:20 หรอ
ค่ะมาไปเล่นก่อนได้เลยนะคะ 11:20 นะคะ
โอ้โห มีบัตรรอคิวด้วย มีบัตรรอคิวด้วย มาอีกที 11:20
เว้ยทำไมมันเยอะจังวะ ทำไมมันเยอะจังวะ ปีที่แล้วแม่งไม่เยอะขนาดนี้เลย
คิด โอ้ เฮ้ยซื้อหนังซื้อไอ้นี่ด้วย ที่คุม ที่หุ้มหนังสือ กูก็ซื้อมาแล้วเฮ้ยซื้อหนังซื้อไอ้นี่ด้วย
เขายิ่งจนจนอยู่เขายิ่งจนจนอยู่
ที่คุม ที่หุ้มหนังสือ กูก็ซื้อมาแล้ว Sticking off the chain, I'm so hot I might melt. Feeling boosted off the Henny, I'm feeling myself. I'm feeling สงกูรอห่างๆอย่างห่วงๆนะเว้ย